อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ชมครับในช่วงสนทนาอู้จ๋าในวันนี้นะครับเราจะพาไปแอวงานจ้องงามๆหรือว่างานร่ม
เจ้า
อู้ถึงร่มบ่อสร้างก็ต้องนึกถึงสันกำแพง
แม่นแล้วนะเจ้า
เปิ้นบอกว่าจะมีการจัดงานเทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ 39 แล้วนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก2ท่านท่านนายกวิโรจน์โชติธนาภิรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองต้นเปาแห่งท่านหนึ่งท่านปลัดประสิทธิ์บัวเต้าปลัดเทศบาลเมืองต้นเปา
ขอสวัสดีทั้งสองท่านนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เจ้ายินดีจะนั่งนะเจ้าได้เข้ามาห่วมในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือเป็นเกียรติแต้ๆเลยนะเจ้า
ครับ
ปีนี้เจ้าไฮไลท์บ่อู้ถึงบ่ได้เลยจะได้ปะอยู่กอเจ้าสำหรับแม่หญิงก่ำจ้องปั่นรถถีบ
ปั่นรถถีบ
มีครับ
มีอยู่นะ
ถ้า
มี
เจ้าเนาะ
บ่มีนี่ถือว่าบ่ใช่งานร่มบ่อสร้างครับเป็นไฮไลท์ของงานร่มบ่อสร้างครับ
อยู่ อ่า ครับ
รับรองว่าได้หันแน่นอนเจ้า
ครับ ข้าหันแน่นอนครับทุกคนไปเห็นแล้วประทับใจ
แม่น
ใครขี่ตัว ใครขี่ใครซ้อนตัวอย่าง
คนที่จะประกวดได้ต้องไปฝึกก่อนเพราะว่าต้องใช้ทักษะในการ
อ๋อต้องฝึก ทักษะในการขี่ครับ
ขี่รถถีบข้างเดียว
ครับ
มันยังไงอ่ะ
กลางจ้อง
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
คือมัน
มือขวากำแฮนด์เนาะ
กำแหน
แม่น
มือซ้ายกำกางจ้องเนาะ
กำจ้องครับ
มันไม่ได้กำตึงสองข้างเนาะ
ครับของครับ
แม่น
อ๋อปลายปะปอรองเท้าต้องส้นสูง
แม่นเพื่อความ
ครับ
โตย
ครับมีความสวยงามถ้า
สวยงาม
จะเป็นกีบแตะบ่
ครับ
แตะ
ได้
ได้ <laughs> ครับ
แล้วมันมางามละให้แตะนะ
ครับ
แต่รับรองว่าปีนี้ก็ยังได้หันอยู่อย่างแน่นอน
ครับมีเหมือนเดิมครับ
ปีนี้นี่ขบวนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ครับ
ครับ
อะเจ้า
ก็ขบวนของอันดับแรกก็เรื่องการขี่รถถีบเนาะ
เจ้า
ครับ
ก็เป็นขบวนไอ้เหมือนทุกปีอะเอาคนสวยๆงามๆมาขี่ครับ
อืม
แล้วขี่แล้วต้องมีธรรมะทแมงต้องกำอะไรอย่างมันดูดีอะ
ครับ
ขี่ตัวยิ้มตัวครับ
ครับ
มายิ้มมาได้
มา
วันนี้มัน
นะ
ได้
บางงามเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าจะมีช่างภาพเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยตลอดเส้นเลยมัน
ครับ
แม่น
ก็จะ
ตลอดเส้นครับ
ตีจะต้องไปถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะเจ้าเนาะคำนี้ถ้าออกมาแบบสักหน่อยหนึ่งเจ้าเพราะว่าตีบอกว่าให้ออกมาแบบสักหน่อยเนี่ยอันนี้เขาเข้าไปตีไฮไลท์แต่เขาให้อู้ถึงว่าตัวตั้งเก้าแต่เรื่องของที่มาที่ไปการจัดงานเนี่ยเพราะบ่ธรรมดานะเจ้าจัดมาเป็นตัว
ครับ ครับ ครับ
39
39 แล้วนะ
ก็
แล้วอ่ะ
ครับปีนี้
ครับ
จะ
นอ
40แล้วเจ้า
ครับ
ตั้งเก้าแต่ของการจัดงานรายละเอียดเป็นจะได้วัตถุประสงค์ของการจัดงานตัวเจ้า
รายละเอียดนี้ผมขอมอบคือทางปลัด
ครับ
ครับ
เพิ่นได้ อู้ถึงครับ
ยินดี
เจอเลย
ก่อน
ครับ
เจ้า
อื่นต้องขอขอบคุณนะครับรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ
เจ้า
นะครับที่ให้โอกาสทางเทศบาลเมืองต้นเปานะครับที่มาร่วมรายการนี้นะครับ ก็จุดประสงค์สำคัญที่สุดก็คือ งานร่วมบ่อสร้างเนี่ยนะครับจัดครั้งแรกปี 2525
อ
เจ้า
ครั้งแรกเลยนะครับ
ืม
เหตุผลก็คือเราต้องการให้ งานร่มบ่อสร้างเนี่ยซึ่งเป็นหัตถกรรมของคนบ่อสร้าง
เจ้า
นะครับมีประวัติมาเมื่อนะครับ หลายสมัยแล้วเนี่ยคงอยู่คู่กับ คนบ่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของคนบ่อสร้างเฮา
อืม เจ้
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใน
า
ครับ
อืม
ขณะนี้กระตุ้นให้มีพี่น้องนะครับคนบ่อสร้างได้มีรายได้
เจ้า
นะครับ แล้วก็ส่งเสริมมาเรียนรู้ในอัตลักษณ์วิถีของคนบ่อสร้าง
อ
อ
นะครับ
ื
ืม
ม
ซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับซึ่งมี ไฮไลท์ที่สำคัญที่เด่นๆมากเลยนะครับ
เจ้า
ก็คือ หนึ่งเนี่ยในวันที่ 19เนี่ยครับ มีขบวนเปิดอย่างอลังการเลย
โอ
อ๋
้
นะครับ ซึ่งขบวนเนี่ยเราจากหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่เมืองต้นเปาเรา10
อ
ขบวน
โอ้
โอ้เยอะนะ10
นะครับ ครับ10
10
ขบวน
ขบวนนะครับ
ขบวน
ครับ
ขบวนประดับประดาตกแต่งร่ม
ครับ
สวยงาม
เจ้าที่ว่า10 ขบวนเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพพอเหนือ10ขบวนบางคนอาจจะบอก
นะครับ
บ้านฉันซาวขบวนปุ้นถนนบ้านคุณใหญ่เจ้าคุณไปพอตีถนนบ่อสร้างก่อน
ครับ
เนาะ
มันตึงแน่นมันตึงอบอุ่นคือเหมือนกับเขาได้กระทบไหล่กันแบบใกล้ชิดเลยมันก็เจ้า
ครับ
ครับซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
โอ
อ๋อไปเปิด
นะครับก็ท่าน้จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด
แล้วที่นี่เรื่องของขบวนที่ว่า10ขบวนเขาเน้นหนักไปในส่วนไหนเป็นพิเศษของเจ้า
ทั้ง10ขบวนนะครับก็คือจะเป็นขบวนที่ประดับประดาในเรื่องของ ร่มบ่อสร้างของเรา
เจ้า
นะหัตถกรรมเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วปีนี้เช่นเดียวกันนอกจาก10ขบวนแล้วเนี่ย เราจัดงานที่พร้อมกันทั้งสองอย่างก็คืองานกระดาษสาครั้งที่
เจ้า
อ๋
อ๋
18ดังนั้นเนี่ย
อ
อ
วันที่19 20 21เนี่ยถ้าไปที่บ่อสร้าง นะครับท่านจะได้ทั้งสองอย่างเลยพร้อมกันเลย
ตึงงานจ้องตัวตึงงานกระดา
นะครับ
กระดาษ
กระดาษสาตัวเอง
ษาตัว โอ
อ๋อครับ
ครับ
้เจ้านี่ก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งความพิเศษที่จัดขึ้นภายในปีนี้
ครับ
เจ้า
แล้วปีนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ อลังการก็คือแม่บ้านทุกหมู่บ้าน
อ๋อ
ครับ
เจ้า
100 กว่าชีวิตนะครับวันนี้จะมาฟ้อนจ้อง
อ๋
อ๋
คือกับ
อ
อ
พ่อแม่พี่น้องที่ไปร่วมนักท่องเที่ยวได้ชมกัน
ได้หันอ๋อ
อ๋อ
ในพิธีเปิด
ฟ้อนจ้องเป็นจะใดอ่ะ
มากลัวเคยหันนะอ้อ
เนาะต้องไปดูนะครับ
ต้องไปพอแล้วว่าเอ๊ะการฟ้อนจ้องเป็นจะได้แล้วแม่บ้านที่เปิ่นรวมแรงรวมใจกันเนี่ยเปิ่นมาออกลวดลายเป็นร้อยคนเลยมันก็เจ้า
แสดงให้นักท่องเที่ยวได้เห็น
ครับเป็น
โอ
เนาะ
100 คนครับ
้กำจ้องไปตัวฟ้อนไปตัว
ครับ
ฟ้อนไปตัวเองครับ
เนาะ
ครับ
งานยากนะเจ้างานนี่ทั้งสองท่าน
ครับ
ฝ่ายบปเป็นสองไฮไลท์ตัวฟ้อนไปตัวกำจ้องไปตัวแหมหนึ่งไฮไลท์คือปั่นรถทีไปตัวกำ
ครับ
คำจ้องไปตอย
จ้องไปตัว
ใช่ครับ
พ่อท่อไม่ยิงตีนี่ตึงว่าอึดทึกทน <laughs>
<laughs> ครับ
น่าจะบ่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวครับ
มีตีนี่ตีเดียว
ครับ
ครับ
นะเจ้าอ่ะแหมมีแหมไฮไลท์หนึ่งกับเจ้าไฮไลท์อื่น
ครับ ไฮไลท์อย่างอื่นเนี่ยก็คือในวันที่19 31เนี่ยจะเป็นถนนสายหัตถกรรม
อ๋อ
ๆอ๋อ
ทั้งร่มบ่อสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นอาหารการกินเกี่ยวกับวิถีชีวิตในชุมชน
ครับ
อ๋อ
แบบว่าทั้งสาย บ่อสร้าง
เจ้า
และยังหมู่ปอสายต้นเปา
อ๋
นะครับจะมี
อืม
อ
ทั้งสองฝากนะครับสามารถ
ครับ
อืม
เยี่ยมชมแล้วก็ได้ศึกษาวิถีชีวิตอย่างเหมาะสม
ครับ
อย่างดีงามเลย
อืม อยู่ในซอยอยู่ในลืบไหนบ่ต้องอยู่หั่นคนกันออกมา
ครับ
ครับแสดงให้นักท่องเที่ยวเนาะ
มาอยู่เลย
ครับ
อ๋อเจ้า
เห็น
ผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา ยังหมอ
อ๋อ
อืม
ปอนะครับยังคือนักท่องเที่ยวเนี่ย ไปวาดจ้อง
อ่า
ที่ลวดลายงามๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
เจ้า
ไปวาด
ได้มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมถ้าวาดเสร็จเนี่ยสามารถเอาผลงานของตะเกาปิกไปบ้านตัวเองครับ
DIY ตัว หนึ่งเดียวในโลก
อ๋อ คือสามารถที่จะไปทำกิจกรรมจีอี้ได้ตัวเองคือการเพ่นจ้อง
ครับ เพ้นจ้องครับ
ครับ
อ๋อ แล้วก็เอา
วาดจ้อง
ถ้าถูกใจก็เอาปิ๊กไปได้ตัวเอง
ใช่
เป็น
โอ้
ครับเป็น
ที่ระลึกตัว
เป็นของที่ระลึกได้
ที่ระลึก
ครับ
ตัวเอง
ครับ
ถือว่าพิเศษนะเจ้าไฮไลท์ตีอู้มานี่ก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยแค่อู้
แม่น
ครับ
ถึงเรื่องขบวนก็ถึงว่าอลังการงานสร้างขนาดนักทุกๆปีเลย ยังปีก่อนเนี่ยข้าเจ้าเคยไปพอแล้วตอนแรกก็นึกว่าโอ้เปิ้นกระถาจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นกิมมิคบ่ได้
ครับ
กองเข้าไปมีส่วนร่วมตัวอู้ยขนลุกเจ้า
ครับ
เพราะว่าเปิ่นเหมือนกับ เป็นการรวมแรงรวมใจของคนในชุมชนแต้ๆเลย
อืม
ครับ
ตีเปิ่นมาได้มาบอกว่าเปิ่นเป็นหมู่บ้านเจิงธุรกิจบ่ใจ แต่เปิ่นเจิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ่อสร้างต่างหากอันนี้คือธีมหลักๆที่เขาอยากจะอนุรักษ์ไว้
ครับ ใช่ครับนอกจากนั้นยังต้องการให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมครับ
อืม
ครับ
คุณเก๋ครับก็คือนักท่องเที่ยวนะไปหาภาพไปอย่างที่สวยๆงามๆสามารถ
อืมเจ้า
อ๋อ
ถ่ายภาพที่ตัวเก่าประทับใจที่สุด
อ่
ครับ
ส่งเข้าประกวดในงาน
า
อ๋อ
ได้ตัวเหมือนกัน
เรามีรางวัลตัวครับ
อันนี้มาจำกัดเพศอายุหรืออะไรอย่างเลยก็
ครับ
ประจำกัดครับ
เจ้า
อืมถ้า
คือเหมือนกับว่าถ้าเฮาไปแอลในงาน
ครับ
เฮาเปิ้งใจภาพไหนเฮาถ่าย
ครับ
เสร็จปุ๊บส่งเข้าประกวดได้ตัว
ส่งเข้าประกวดครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
ท่านนายกมีรางวัล
มีรางวัลพิเศษ
อ๋อเป็นการ
รางวัล
ครับ
ให้แหม
สร้าง
พิเศษ
ผม
การรับรู้เนาะคน
ครับ
แม่น
กดไลค์กดแชร์อย่างนี้เนาะ
จะได้มีส่วนร่วมด้วยกันเนาะ
ครับ
มีส่วนร่วม
อ๋อแล้วจะต้องส่งจะได้นะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยครับก็ส่งกดไลค์กดแชร์เข้าไปที่ในงาน
อืม
อ๋อ
นะครับจะมี Facebook ของงานตัว
เพจ Facebook ของงาน อื
อ๋อครับ
นะครับ
ม
นอกจากนั้นนะไฮไลท์สำคัญปีนี้นะเขารวม2งานไว้ด้วยกันเนี่ย
เจ้า
เขาจะมีการประกวดธิดาร่มบ่อสร้าง
อ๋อ
อ่า
และประกวดแม่เฮือนงาม
อ๋อ
กระดาษสา
โอ้
กระดาษสา
งั้นกระดาษสาจะมีสองเวทีครับ
อ๋อ
สองเวที
ครับ
ข้าเจ้าเลือกบ่ถูกแล้วเจ้าเอ๊ะเวทีไหนดีหาเลือกบ่ถูกละ
เออ
ไม่ยังขี่รถถีบ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เขาอยากจะมีมงกับสมัครได้เหมือนกันมันก็เจ้า
<laughs> มีเวทีกระดาษสา
ได้ฮะ
อ๋อ
กระดาษสานี่
โตย
ครับ
ไม่หญิง ไม่อย่างไม่เฮียนงาม
แม่เฮือนงามครับ
แม่เฮือนงาม
ไม่เฮียน
แม่เงินงามก็ได้
ครับ
ครับแต่กระดาษสานี่คือจะเอาคนในพื้นที่ของบ้านต้นเปาตำบล
อ่า อ๋อ
อ๋อดีครับ
ต้นเปาทั้งหมด
เฉพาะคนในพื้นที่
ใน
ใน
ต่อ
พื้นที่
ครับเพราะ
อัน
พื้นที่ครับ
ว่าคนสันกำแพงงามเนอะ
ไม่เฮียนในคนในพื้นที่ในตำบลนะครับ
ครับ
ครับ
กำนันก็จะได้หันละ
ครับ
ลูกไผบ้านไผสาวบ้านใดงามได้หันแน่นอนแต่สาวสันกำแพงถึงงาม
แม่นครับ
งามก็คนน่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสาวกำจ้องบ่ว่าจะเป็นอันแม่เฮียนประกวดชุดกระดาษสาก็ได้เหมือนกันเหมือนยังตีมาจัดในสตูดิโอของเขาบ่เดียวนี่
เนาะ แม่นครับ
คือก็จะมีชุด
ชุดกระดาษสา
กระดาสา
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อจะต้องสวมใส่ขึ้นการประกวดเลยก็เจ้า
อ๋อชุดนี้เนาะ
ใช่ครับ
ชุดนี้
กระดาษสา
ครับแม่นครับ
อ่า
คือถ้าไปที่นั้นน่ะเขามีบริการโดยท่านนายกบริการรถราง
รถ
นำ
อ๋อ
รางนำเที่ยวแฮม
เที่ยว แล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยที่คอยบอกว่าตรงจุดนี้
อืม
สถานที่จอดรถก็แถวถนนหน้าเทศบาลอยู่
อะไรอย่าง
ครับ
ครับ
สองข้างเลย
ก็ได้เหมือน
ได้หมดอะ
อ๋อ
กัน
มีรถรางบริการครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็คือการเดิน
จอดในที่เทศบาลได้ตัวครับ
เจ้า
อืม
ครับ
ก็เอื้ออำนวยความสะดวก
ครับได้หมดครับ
ความสะดวก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวเองเพราะลำพังแค่คนในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ไปแอวนี่ก็นักแล้วนะเจ้า
ครับ
ครับ
คนต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างจังหวัดและยิ่งเขา จัดในช่วงของต้นปีอากาศก็ยังดีอยู่
เย็นอยู่ครับ
ครับ
แม่นก็เจ้าช่วง
ครับ
ครับ
high season นะต้องมาสัมผัสบรรยากาศแต้ๆเลยนอกเหนือจากอ่านเจ้ากิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆถ้าหากว่าในช่วงของการจัดงานเนี่ยเจ้าหันบ่ว่าจะเนรมิตถนนที่เป็นเส้นบ่อสร้างนะเป็นถนนสายวัฒนธรรมไหมคะเจ้า
ใช่ครับ
เอ๊ะมันมีรายละเอียดอะไรอย่างจะไรนะเจ้า
ซึ่งถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยนะครับจะรวบรวมวัฒนธรรมของทางบอกว่าสันกำแพงนะครับบอกว่าบ่อสร้างบอกว่าต้นเปาเนี่ย
อืม
เอามารวมกันถึงไว้ที่ห้านหมดเลย
อืม
อ๋อ
ยังบ่ปอนะครับเขาจะมีถนนสายศิลปะ หรือ street art เนี่ยเข้า
เจ้า
ครับ
มาร่วมตัว นะครับ
อืมอันนี้นักท่อง
อ๋อ
สามารถที่จะ
เที่ยวชาวต่างชาติชอบเนอะเพิ่นได้มาชมแล้วก็มาทำกิจกรรมเนาะ
เจ้า
ครับ
ครับ
อืมเจ้าอู้ถึงเรื่องของ street art เนี่ยนะเจ้ารูปแบบลักษณะมันเป็นจะไดเจ้าเฮามีมาตั้งเก้าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อใดละหา
คือเหตุผลก็คือทุกคนเนี่ยเข้ามาอยากจะหาอะไรอย่างที่ มีความคิดหรือไอเดียเป็นของตัวเอง
เจ้า
ที่จะ วาดลงไปบนถนน
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
วาดลงไปถนนอะไรอย่างก็ได้ นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับทาง บ่อสร้างตัวนะยิ่งดีและยิ่งร่มเรื่องอย่างสามารถลงไปบนถนน street art ได้เลย
อื
อ๋อหมาย
นะครับ
ม
ถึงว่านักท่องเที่ยวสามารถที่จะไป แต่งแต้มสีสัน
แต่งแต้มสีสัน
บนถนน
บนถนนได้ตัว
ได้ตัว
คือเป็นฝีมือของนักท่องเที่ยวเลย
ครับ
นักท่องเที่ยวตัว
เจ้า ตามภาพที่เห็นอยู่นี่กะ
อืม ครับ
ครับแบบนี้ครับ
จะอี้เลยกะ
ครับ
โอ้
น่าไปแอวเนาะ
ครับ
มีความพิเศษอ่ะ
ครับ
มีความม่วน มีความจอยไปด้วยกันนี่นะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
บอกว่าจะเป็นคนเมืองคนไทยชาวต่างชาติ ก็ไปรวมแต่งแต้มสีสันแบบเจอี้ได้เหมือนอย่างเช่นเดียวกันกู้เตือเนี่ยไปก็จะหันแบบเฉพาะเป็นคนที่มีฝีมือ ที่จะไปวาดภาพระบายสีอันนี้เป็นประชาชนนักท่องเที่ยวได้หมดเลยแม่นเจ้า
ได้หมดเลยครับ
ในส่วนของการแสดงละเจ้าเราจะได้หันศิลปะวัฒนธรรมของในท้องถิ่นในเรื่องของการแสดงจะได้พองในงานครั้งนี้
ครับ การแสดงนะครับก็มีหลากหลาย
เจ้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรำวงย้อนยุค
อ๋อบ่ได้หัน
นู
ในการแสดงทางวัฒนธรรม
เมิน ครับ
ช้อนจ้องอย่างที่ผมอู้ไปนะครับ
เจ้า เจ้า
ครับ
แล้วก็มีการแสดงอย่างอื่นอย่างมากมาย
เจ้า
อืม
นะครับ
เรื่องของรำวงนี่คือรำวงย้อนยุค ย้อนยุคนี่คือเฮาย้อนไปเมินกับเจ้า
<laughs> ย้อนในช่วงที่ผ่านมานะ
ก็
เออ
ได้
ครับ
ก็จะ
มีสีสันทำอย่างหนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นแหมหนึ่งสีสันแบบใส่กระโปรงซุ่มเป่านกหวีดหมดเวลาอีก็เป็นรอบๆอีก็หา
มี
คล้ายๆนั้นนะ
เฮาก็จะได้หันบรรยากาศแบบย้อนยุคเป็นวิถีเป็นวัฒนธรรมที่เฮาเคยสัมผัสมาให้นะเจ้าเนาะ
อ่า ครับ
ถ้าหากว่าอู้ถึงจ้องอู้ถึงร่ม ในบ้านเฮานี่บ่มีตีไหนแล้วนะเจ้าเนาะ บ่
บ่มีอะมีที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยครับ
เนาะ
ครับ
เนาะตีหล่มบ่อสร้างตีเดียว
ครับ ยังอนุรักษ์มาอยู่ครับอืม
ครับ
แล้วต้องบ่หวั่นเหนียวแน่นตัว
ครับ
แล้วบัดเดี๋ยวเนี่ยเฮาส่งเสริมในมิติด้านไหนจะได้พ่องนะเจ้า
ก็ส่งเสริมในลักษณะว่า อันดับแรกก็ คนเมืองว่าอุ้ยสอนหลานเนาะ
อ่
กลัวจะสูญหายเนาะ
อ๋อ
าแม่
สืบทอดครับ
สืบสานสืบทอดต่อไปรุ่นสู่รุ่น
รุ่นสู่รุ่น
อ๋อ
เพราะปัจจุบันนี้ลูกหลานบ่ค่อยสนใจละ
อืม
แม่น
อ๋อ
พอได้พี่ห้องมีมือถือห้องไม่ได้สนใจออกไปข้างนอกกับลืมพื้นเพบ้านตัวเก่า
ครับ อ๋อ
เจ้า
ลืมไอ้ เรียกว่าท้องถิ่นของตัวเอง
ฮีตฮอย
ทำที่ทำมาหากินของพ่อของแม่ของเขานะ
ถือได้ว่าเป็นรากเหง้าของ
อ๋อ
รากเหง้านะ
ครับ
เรา
เลยบ่อยากคือมันหายไปกับไอ้บรรพบุรุษเนาะ
เจ้า
ก็เลยว่าก็ฟื้นฟูคือ
อืม
อุ้ยสอนหลาน
นะ
คนเมืองอุ้ยสอนหลานเนาะ
อ๋อครับ
เจ้าเจ้า
แล้วก็งานนี้ก็ยังมีการ มีส่วนร่วมของประเทศอินโดนีเซีย
อื
อ๋อ
ม
เขา
ต่างประเทศตัว
ยกอย่างจ้องข้างหน้าเนี่ยเป็นประเทศต่างประเทศก็จะมาร่วมนะครับ
ครับอันนี้เป็นของที่ไหนพ่องนะครับ
อ่ะ ขอไล่เลียงหน่อยนะเจ้าว่าเป็นของที่ไหนของเพราะ
ครับ
ของ
ว่าแต่ละสีสันนี่เยอะแยะมากมายเลยตั้งเก้าตั้งใดดีเจ้า
ลักษณะ ทรงรูปทรงแบบนั้นของประเทศ อิ
อินโดนีเซีย
นโดนีเซียครับ
อ๋อ
อ๋อ
จะมาร่วม
ตีเหมือนไล
มันจะงุ้มหน่อย
ครับลายโค้งๆครับ
ฟ์เหมือนจะอีนะลายโค้งๆจะอีนะเจ้าอ๋อ
ครับ
ถ้าประเภทนี้ประเภทของบ้านเฮานะครับเนี่ย
อ๋อที่มี
บ้านเฮาแล้วบ้านเฮาก็มีจ้องหลากหลายครับ
ครับ
เจ้า
แล้วแต่จะไอ้ส่วนมากเดียวประยุกต์เนาะ
หลายประเภท
ครับ
ประดิษฐ์ประดอยตกแต่งให้สวยงาม
เจ้า
อ
อ
เนาะ
ืมื
คือเป็นจ้องที่เอาไปประดับนะ
ม
ครับ
เจ้า
ถ้าไปกลางที่ว่ากันแดดกันฝนมันบ่ทนมัน
จ้องไปประดับ อ
ครับ
เป็นการ
ืม
บเดียวนี่เป็นจ้องที่ไว้สวยงามประดับนะครับ
เจ้า
อืม
ตีบอกว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือจากอินโดนีเซียนี่คือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือในมิติด้านไหนนะเจ้า
ใช่ครับ คือเรามีการบันทึก MOU ร่วมกัน
อืม
มาหลายปีละ
อ๋อ ครับ
เจ้า
นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่นะครับ
อืม
บ้านเปิ้ลก็มีจ้องเหมือนกันนะครับ ก็ผลิตแห่งแบบหนึ่ง
เจ้า
บ้านเราก็มีจ้องเหมือนกัน
อืม
ก็ผลิตแห่งแบบหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเอามาผสมผสานรวมไม้ร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อ๋
นะครับ
อืม
อ
ก็งานนี้เนี่ยทางของประเทศอินโดนีเซียเปิ้ลก็จะมาร่วมในงานตัว
โอ
อ๋อจะได้เห็น้บรรยากาศของอินโดนีเซียตัวแม่น
นะครับ ครับ
อุ้ย
ก็ครับ
มีบูธมีกิจกรรมของเปิ้ลร่วมในงานตัว
อ๋อครับ
แสดงว่าเราจะได้หันความหลากหลายในเรื่องของการทำจ้องการ
ความหลากหลาย
ครับ
ทำร่มตึงของอินโดนีเซียตัวตึงของบ้านเฮาตัว
ครับรวมทั้ง
อืม
อ๋อ
ศิลปวัฒนธรรมบ้านเปิ้ลตัวครับ
อ๋
ที่จะมาแสดง
อ๋อหลากหลายดีนะครับ
อ
ครับ
โอ้ย
งานมี
ขอถามได้ก็เจ้าว่ามันจะมีอะไรอย่างจะได้ผ่องรายละเอียดดีว่าเออมันจะอาหารกะ การแสดงกะ
การแสดง
อ๋อมี
ครับ
อืม
การแสดงเข้ามาแบบมีส่วนร่วม
ครับ
ในงานเตือนนี่งานจะมีตั้งแต่วันแรกเลยกะเจ้า
เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยครับวันที่19นะครับ
อ๋อ
20 21ทั้ง3วันเลยครับ
โอ้ 3วัน
ครับ
ครับ
3 วันนี่กิจกรรมซ้ำกันก็เจ้า
อืม
ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ละวันนะครับ
เอ อมีความน่า
อ๋อ
น่าสนใจครับ
สนใจนะเจ้าอ้อกำนี่มาอู้ถึงรายละเอียดหลายคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอว่าเอ๊ะเรื่องของการประกวดเหมือนอย่างข้าเจ้าเนี่ยเจ้า <laughs> แค่รอฟังสนใจเป็นพิเศษอ่ะแต่ต้องเป็นคนในพื้นที่รายละเอียดการสมัครอะอย่างจะได้อะเจ้าต้องติดต่อช่องทางไหนคุณสมบัติอะเจ้ามันจะมีอยู่สองเวทีมันเจ้า
สนใจเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ตีการประกวด
ครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นวิธีประกวดแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
อื
นะครับ
ม
ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เป็นสุภาพสตรีอายุบ่เกิน25ปี
เจ้า
นะครับ
อืม
ก็มีความสามารถพิเศษก็คือขี่รถถีบตัว กางจ้องได้ตัว
อืม
หรือแต่ว่ายังบ่มีความสามารถตรงนี้แต่ก็ไปซ้อมได้ไปฝึกได้ตันอยู่ครับ
ตันอยู่ ครับ
การรับสมัครก็รับสมัครที่เทศบาลเมืองต้นเปา
เจ้า
สำนักงานนะครับ
เจ้า
เวลาก็คือตั้งแต่วันที่25เดือนนี้ไปถึงวันที่12มกราคมปี
เจ้า อ
67 นะครับ
อ๋อ
ื ม
อันนี้คือเวทีของแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
เจ้า
นะครับ ถ้าสมัครได้ตอนใดนักตอนใดยิ่งดีนะครับ
อืม
สุดท้ายเขาจะมีการคัดเหลือประมาณ20คน
อ๋อที่จะได้
อ๋อ
นะครับ
ปั่นนี้แค่20 คน
แค่ 20คนครับ
โอ
อ๋อ
้ แค่สาวคนคัดมาแล้วหัวกะทิทั้งนั้นเหมือน
ครับ ทางนั้น
ครับ
ยังตีภาพเขาเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้คือสาวงาม
คัดมาแล้วนะจ๊ะ
20ท่าน
ว่าปั่นรถถีบแล้วไม่ปกกระเดิก
ไม่เปิดกระเดิกลงข้างตางนะครับ
<laughs> เนี่ยแล้วแต่ละคนน่ะงามๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมพอเตอร์
เนาะ เมื่อยิงงามต้องกางจ้องเนาะ
น่ะไม่ยิงงามต้องกางจ้องแล้วเปิ่นเหมือนจะแต่งไอ้อย่างนักปลาล่ำปลาเลือนะ พอเตอร์อ้อชุดเปิ่นก็จะเรียบเรียบเตอแล้วรถปั่นรถถีบเหียกำจ้องเหียแล้วก็พอเตอร์สีหน้าสีตาเปิ่นน่ะโอ้
อ๋อมีแต่อ่อนน้อยตัว
มีละอ่อนตัว
ครับมีละอ่อนอันประกวดหนูน้อย
ครับ หนูน้อยกางจ้อง
กลางจ้องตัว
อ๋อ หนู
ครับ
ครับธิดา
น้อยกางจ้องตัว
อืม
นะครับ
ครับจะเห็นได้ว่าเวทีเนี้ย ส่งสาวงามไปเวทีใหญ่ๆเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ที่เริ่มต้นจากเวทีไม่ยิงขี่รถถีบนี่นะ
อ๋อ
เพราะว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความสามารถเนาะ
ครับ
ครับ
อืมถ้าปั่นรถทิปแกวนนี่ก็คือว่าถ้าไปใส่ส้นสูง4 6 4 5 นิ้วนี่คือบนเวทีใหญ่นี่คือแบบปะแลดแน่นอนบ่มีพะเลิดแน่นอนเนาะ
ครับ
ครับ
เดินสง่างามไปโจ้นๆเลยอ่ะและแหมหนึ่งเวทีละเจ้าตีหวายก็แม่เฮือน
อืม
แม่เฮือนงาม
แม่น แม่เฮือนงาม
ครับ ก็เราก็ส่งเสริมแม่เฮือนนะครับในการส่งเสริมบุคลิกลักษณะ
อื
ในการเป็นแม่ยิง
อืมแม่เฮือนนี่คือ คนที่สมรสแล้ว
คนที่แต่งงานสมรสแล้ว
อ่า
อ๋อ
นะครับ
มีลูกก็ได้บ่มีลูกก็ได้เนาะเจ้าเนาะอืม
ใช่ครับ
ครับ
ประกวดได้หมดนะเจ้า
ประกวดได้นะคัด
ครับ
อืม
เลือกมาอายุบ่เกิน40ปี
อ๋อ
อ๋อมีจำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าว่าเลย40จะล้ำข่าวไปหน่อยเนาะอ๋อเอา
นะครับ จะล่ำข้าวไปเนาะ
<laughs>
บ่เกิน40ก็ปอเนาะ
อ่า
ครับ
เฮาหัวกลัวหัวเข่ามันจะบ่ดี
เนาะ
อ่าใช่ครับ
เนาะเพราะว่าก็จะมีการคัดเลือกกันค่อนข้างจะเข้มข้นเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
เจ้าเพราะแม่เฮือน
อืม งามแม่นครับ
งามนะ
ครับ
แม่เฮือนบ้านนี่เปิ้นงาม
คือข้อจำกัดก็คือส่งให้หมู่บ้านละหนึ่งคนคือหมู่บ้านเพิ่นคัด
โอ
อ๋อ้
เลือกมาก่อน
จะต้องมีการประกวด
ใน
ดู
แต่ละหมู่บ้านก่อนว่าแม่
หมู่บ้าน อ่
ตาย
เฮือนบ้า
า
ละ
นนี้
อุ้ยตายละ
ทั้งหมดมีกี่ตำบลนะครับ
มี
มี
10หมู่บ้านครับ
10 หมู่บ้าน
10 หมู่บ้าน
ครับ
ครับ
10หมู่บ้านคัดกันก็จะได้ตัวแทนมา10 คน
10 คน
แล้วก็ขึ้นมาประกวดบนเวทีใหญ่
ครับ
ครับ
ใครจะเป็นสาวงามแม่เงินหนึ่งเดียวไปพอกัน
ใช่ครับ
อืม
ได้วันประกวดจะตัดสินวันไหนวะโฮเจ้า
มาที่ตะไดครับ
ตัดสินในวันที่ 21ครับ
อ๋อวัน
วันที่
วัน
สุดท้าย
21 อ๋อ
สุดท้ายครับ
ครับ
19 20 21วันสุดท้ายจะมีการประกวดการตัดสินใหญ่และจะมีการเก็บตัวอะไรอย่างกันก็เจ้าเหมือนแบบเหมือนเวทีใหญ่ๆจะอย่างเจ้า
มิสครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีทีมงานคอย train อยู่ค
อ่าคอย
อ๋อ
อยดูแลอยู่
train อยู่คอยดูแลกันอยู่
ครับอันนี้เปิดรับสมัครหรือยังครับ
เปิดรับสมัครก่อนที่จะมีการมีงานเกิดขึ้นนะครับ
อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
สมัครนะอ๋อต้องมีการคัดเลือกเนาะ
คัดเลือกในหมู่บ้าน
แม่น
ครับ
ก่อน
คือเปิ้นคัดเลือกมาละ
คนในท้องถิ่นเป็นอย่างง่ายใกล้
อ๋อครับ
เนาะมันใกล้กันเนาะ
ครับ
ใกล้
ใกล้กัน10หมู่บ้านสูไปคาดมาเหนือหมู่หนึ่ง หมู่สองเล้งล่ะหมู่หนึ่งกึดจะได้น่าเอาสาวจะได้ทรงจะได้เอาล่ะบ้านหมู่10มาหมู่ห้าแล้วไปเล้งพอสักหน่อยเอ๊ะ
น่า เพิ่นบอกว่าเป็นการเปิดกว้างให้แม่เฮือนได้มีการแสดงออกแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมเนาะ
อืม เป็นการส่งเสริมสร้างคุณค่าในตัวตนของแม่เฮือนตัวเนาะเพราะความแม่เฮือนนี่บ่ใจบทบาทเล็กๆนะคะบทบาทแม่เฮือนนี่ยิ่งใหญ่
แม่น ครับ แม่น
เนาะดูแลตึงลูกตึงผัวนะเจ้าเนาะถ้าอู้กันเป็นภาษาเมืองเข้าใจกันง่ายๆดูแลหลากหลายอย่างแล้วก็ต้องดูแลตัวเก่าตัวงานนี่ลูกผัวต้องเข้าใจขอให้แม่ได้ดูแลตัวเก่าก่อนแล้วแม่จะขึ้นไปงานบนเวที
ครับ ใช่
<laughs> เป็นเกียรติเป็นสีของวงตระกูลเนี่ยนะเจ้าเนาะอ๋อกะพอกะฟังเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของการประกวดเรื่องของสีสันวัฒนธรรมอะไรอย่างต่างๆแล้ว
ใช่ครับ
น่าจืนใจนะเจ้าตีทางหน่วยงานต่างภาครัฐรวมไปถึงภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยก็มีการสนับสนุนบ่ฮื้อจ้องสูญหายไปตามกาลเวลาเขาปฏิเสธบ่ได้เนาะว่าเวลาผ่านไปวิถีเปลี่ยนแปลงความเป็นจุดกำเนิดร่มบ่อสร้างคือแห่งเดียวในประเทศไทยก็คือตีบ่อสร้างตีสันกำแพงก็คือตีนี้เพราะฉะนั้นจะต้องมาเยี่ยมมาชมมาแอวกันฮือได้แต่เลยนะเจ้า
ครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวฮือทั้งสองท่านฝากประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะเจ้าว่าความสนใจของงานจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อใดอะอย่างจะได้เรียนเชิญได้เลยเจ้า
ครับ ฝาก ถึงพ่อพี่น้อง ประชาชนที่มาแอ่วมาเที่ยวนะครับ ทาง งานร่มบ่อสร้าง ก็มีสถานที่จอดรถ กว้างขวางแล้วก็การเดินทางก็สะดวก ก็ห่างจากเชียงใหม่ก็ระยะทางประมาณ6 กิโลเมตร และงานของ ร่มบ่อสร้างก็จะเริ่มแต่วันที่19ถึงวันที่21นะฝากเรียนเชิญทุกท่านนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศขอเรียนเชิญไปเที่ยวได้ทุกวันครับและการขี่รถถีบกลางจ้องก็จะมีทุกวันนะ การขี่จะให้พ่อพี่น้องได้ชมว่า มีหญิงขี่รถถีบกลางจ้องเป็นจะได้พ่องนะดูความสวยความงามดูการขี่ มันแข็งแรงก็นะ แล้วก็ฝากทุกท่านว่างานนี้มันจะมีอยู่2งานงานร่ม บ่อสร้างและงานกระดาษสาพร้อมกันครับขอฝากเรียนเชิญทุกท่านไปแอ่วไปชมได้ครับขอบคุณครับ
ครับก็เราก็ ทำอยากจะให้นักท่องเที่ยวคนที่ไม่แอวมาเที่ยวแบบมีความสุขครับ วันนี้เนี่ยได้บริการได้เชิญชวนหลาย ๆ ท่าน มาสัมผัสบรรยากาศดูครับว่างานหัตถกรรมร่มบ่อสร้างครั้งที่ 39 และงานกระดาษสาบ้านต้นเปาครั้งที่ 18 เนี่ยนะครับจะมีความอลังการยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของทางผู้ว่าราชการจังหวัด ที่พยายามส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ อันนี้ก็ขอฝากติดตามเชิญชวนทุกท่านตัวเอง ถ้าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูใน เว็บเพจนะครับของเทศบาลเมืองต้นเปาได้นะครับ หรือถ้า ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องทางนั้นได้เลยเหมือนกันครับ
เจ้าก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งงานตีต้องปักหมุดลงในปฏิทินการท่องเที่ยวเลยนะเจ้าเพราะถือได้ว่ามาปะกับความ unseen ที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าร่มบ่อสร้างมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย คือที่บ่อสร้างสันกำแพงนั่นเอง
ครับ
วันนี้ทางรายการขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะเจ้าตีมารวมอู้จากันในวันนี้
ครับ
ขอบคุณเจ้านะคร
เจ้า
ด้วยความยินดีครับ
ับ ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดียวย่างกันกำเดียวเจ้าช่วงหน้ามาติดตามความน่าสนใจของใต้รายการเจ้านี่ตีภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ